สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่โกยนะครับใน ครั้งนี้นะครับก็ได้รับความไว้วางใจจากน้องเบนซ์นะครับหรือว่า OPBenz ของเรานะครับที่ให้มาเปิดการ์ดตำนานวันนี้นะครับวันนี้น้องเบนซ์ OPBenz นะครับให้พี่โกยเปิดการ์ดตำนานคือกองหลังนะครับมูลค่า 4,000 บาทนะครับการ์ดใบเดียว 4,000 บาทครับน้องเขาอยากได้แฟรงค์ไลกาดนะครับเบคเคนบาวเออร์หรือว่า โรลองบองนะครับ3ตัวนี้ แล้วก็มาลดินี่ด้วยนะครับ ถ้าเขาบอกว่าถ้าพี่โกยเปิดได้แฟรงค์เดอบัวเนี่ย พี่ต้องเล่นแรงให้เขาขึ้นดาวทอง A นะครับ 1-1 ก็รับปากไปแล้วนะครับถ้า เปิดได้ แฟรงค์เดอบัวนะครับพี่โกยจะ เล่นแรงให้น้องเขาครับขึ้นดาวทอง A ให้นะครับ 1-1 อ่ะนะครับนี่ครับซื้อมาเรียบร้อยแล้วครับ 4,000 บาทครับใบนี้ครับ Legend Defense หรือว่า DF นะครับกองหลัง ก็ไม่สามารถเลือกได้นะครับมันก็ random สุ่มทุกตัวที่เป็นกองหลังของตำนานนะ ถ้าพร้อมแล้ว นะครับ นับ1 ถึง 3ครับแล้วก็กดครับ 1 2 3 ขอไลกาดแล้วกันครับ โอ้โหถือว่าเป็นตัวที่ น้องเขาอยากได้นะครับโอ้โห นะครับเบคเคนบาวเออร์นะครับเป็นตัวที่น้องเขาอยากได้นะครับก็ถือว่าเปิดได้ดีแล้วกันนะครับครั้งนี้ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับใครจะให้พี่เปิดก็ส่งมาทาง inbox Fanpage JETKOY ได้ครับอย่าลืมฝากกด Subscribe Channel ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับไปแล้วครับสวัสดีครับ